สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศรีบุญเรืองอีกเทื่อนึงครับผม วันนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการทำงานในสวนส้มครับผม ว่ามันเป็นแบบใดครับ เงินเดือนเป็นแบบใด ลักษณะงานเป็นจั่งใดครับผม นี่ก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ตอนนี้ด้านหลังบ่าวศรีบุญเรืองก็สวนส้มครับผม มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดน้ำครับผม ล้างระบบน้ำให้นายจ้างครับ นายจ้างเพิ่นบอกให้มาล้างระบบครับ ลักษณะงานก็แต่ละมื้อก็รอนายจ้างสั่งครับผม ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดหยังครับ แต่ละมื้อก็บ่ซ้ำกันครับผม บางมื้อก็ไปเบิ่ง ไปคุมอาหรับเก็บส้มครับผม ไปเก็บส้ม ดึงสายยาง เบิ่งน้ำ เบิ่งระบบน้ำล่ะครับ ว่ามันขาดมันรั่วตรงใดครับผม แล้วก็ไปต่อ ต่อเสร็จแล้วก็ไปย้ายป่าไปป่าใหม่เรื่อยๆ ครับผม แต่ละมื้อก็เฮ็ดงานก็บ่ถือว่าหนักปานใดครับผม ก็เข้างาน 7 โมงเช้าครับผม 7 โมงเช้า เลิกบ่าย 3 ครึ่งครับผม อยู่นี่ เลิกบ่าย 3 ครึ่งครับ แล้วก็หลังจากบ่าย 3 ครึ่งก็กลับไปฮอดบ้านก็ 4 โมงครึ่งครับผม 4 โมงครึ่ง ผู้ใดขยันก็ไปเฮ็ดโอต่อครับผม อยู่โรงแพ็คอีกหม่องหนึ่งครับ เฮ็ด 4 โมงครึ่งฮอด 2 ทุ่มครึ่งครับผม ก็แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนครับ เงินเดือนก็อยู่ประมาณ 5,500 5,600 เนี่ยแหละครับ แต่ละเดือน แล้วแต่สิมีฝนหรือบ่มีฝนนะครับ คันมีฝนก็ได้หยุด บ่มีก็มาทำงานปกติครับผม ส่วนโอทีเนี่ยก็แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนเนาะครับ อันนี้มันก็บอกบ่ได้คือกัน ความขยันของแต่ละคน บางคนก็ได้โอทีก็ได้ 2,800 3,000 จั่งซี้ครับ โอทีบ่ได้บังคับครับผม แล้วแต่คน คนนี้สิไป คนนี้บ่ไปก็แล้วแต่ครับ นายจ้างเพิ่นบ่ได้บังคับครับ ถ้าเฮ็ดเต็มเต็มเดือนก็เฮ็ดโอทีพร้อมเดือนหนึ่งก็ได้อยู่ครับ ประมาณ 8,000 เนี่ยนะครับ 8,000 กว่าๆ ครับผม นั่นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับผม ผมก็บ่กล้ารับประกันกันว่ามันสิเป็นเงินเดือนตายตัวนะครับ แต่อยู่สวนนี่ตายตัวเลยครับผม เงินเดือนนี่ ถ้าเฮ็ดเต็มเต็มเดือนนี่ 5,000 กว่าๆ แล้วครับพี่น้อง 5,000 กว่าครับผม มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ บางคนเพิ่นก็อยากรู้ครับว่าเงินเดือนส่ำใด เฮ็ดงานแบบใดแบบใดนะครับ มาทำงานนี่ก็ ผมมาทำอยู่ภาคใต้ครับผม แต่ว่าพักอยู่ภาคกลางตอนล่างครับ ภาคกลางตอนล่าง มาทำงานอยู่ภาคใต้ครับ มีรถรับส่งครับผม ตอนเช้าก็มาส่ง ตอนเย็นก็มารับครับ ไปทำโอทีก็มีรถมารับอีกทีหนึ่งครับ ทำโอทีก็บ่ไกลครับ นั่งรถประมาณ 5 นาทีครับผม ฮอด ไปเฮ็ดโออยู่โรงแพ็คครับผม งานก็บ่ถือว่าหนักครับ เป็นบางหม่องครับ บางหม่องก็หนัก บางหม่องก็บ่หนักครับ และที่บ่าวศรีบุญเรืองอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคครับผม งานก็สบาย เงินเดือนก็พออยู่อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นบางหม่องบางที่นะครับผม บ่สามารถสิระบุได้ว่าต้องท่อกันเบิดทุกคนครับ บางคนมานายจ้างเดียวกัน แต่เฮ็ดงานคนละหม่องก็ได้เงินบ่ท่อกันครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้ครับที่สิมาให้พี่น้อง เว้าให้พี่น้องฟังครับ บางคนเพิ่นสงสัยนะครับว่าเงินเดือนส่ำใด งานแบบใด อันนี้ก็ต้องลองไปฮอดหน้างานเบิ่งครับผม แต่ผมก็บ่กล้ารับประกันคือกันว่าสิเป็นแบบใดนะครับ ลักษณะงานของแต่ละคนแต่ละนายจ้างบ่คือกันครับผม เงินเดือน แต่ละเดือน เป็นรายชั่วโมง หรือเป็นรายวัน หรือเป็นเหมา อันนี้ก็แล้วแต่นายจ้างครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังเรื่องงานเรื่องหยังนี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งครับผม ของบ่าวศรีบุญเรืองนี่ก็คือเฮ็ดส้มอย่างเดียวครับผม บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นครับ มีแต่ส้มล้วนๆครับ บางนายจ้างเพิ่นอาจสิมีงานหลายอย่างครับผม แต่ของผมนี่มีหน้าเดียวครับผม ส้มอย่างเดียวครับ รับผิดชอบอยู่ประมาณ 1,000 กว่าไร่นี่แหละครับผม เฮ็ดงานนำกันสามคนครับ สามคน แต่ว่าพักอยู่นำกันนี่สิมีอยู่ 10 คนครับ มันมีหลายสวน สวนละสองคน สามคนครับ สวนของบ่าวศรีบุญเรืองนี่สวนใหญ่ครับผม 1,000 กว่าไร่ต้องใช้คนสามคน สวนน้อยๆก็สิสวนละสองคนครับผม สวนละคน ก็เฮ็ดงานก็ถือว่าบ่ลำบาก ก็บ่สำบายครับ มีมื้อหนักมื้อสำบายคือกันครับผม เลยสิมาเว้าให้พี่น้องฟังก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับผม มาฮอดแล้วก็สู้เต็มที่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ